และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับสำหรับ Mod X Event ใน Friday Night Funkin' พบกับ Undertale ใน Underverse นะครับ ดนตรีเพราะมากเลยนะฮะ mod ตัวนี้ นี่คือตัวละครตัวสุดท้ายที่เราจะเจอนะครับ นั่นก็คือ Gaster นั่นเองฮะ ยืนรอถือไม้ตั้งนานแล้วนะฮะ ตั้งแต่ตอนที่ 2 แล้ว วันนี้ตัวเต็มมาแล้วนะครับ มาลองเจอ Gaster กันดูว่าจะเป็นยังไง เป็น mod ที่ทำดนตรีได้ What เฮ้ย อ๋อ มีเกมอยู่ในเกมอีกทีนึงนะฮะ โอ้โห mod นี้ทำคนเดียวนะครับ ทั้งดนตรี รูปภาพนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนอื่นวาดไว้ก่อนอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าดนตรีเกมข้างในอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำเองหรือเปล่า แต่มันเจ๋งมากเลย <laughs> มีทีวีอยู่2เครื่องนะฮะ มีคอมพิวเตอร์ อันนี้เครื่องเกม อ๋อ เป็นโหมด Free Play Option ฮะ ตรงกลางนี่คืออะไรอะ Story มันมีเนื้อเรื่องด้วยลืมไปเลย ต้องเล่น Story ใช่ไหม อย่างนั้นก็ต้องเจอกับ2คนแรกอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย แสงสว่างมันทำให้เรามองไม่เห็นนะครับ สุดยอดเลย ดนตรีก็ดี What มีรูปภาพ มีตัวละครให้เราเลือก โหมด Hard โหมด Normal โหมด Easy อ๋อ นึกว่าเจอกับใครในโหมดนั้นไม่ใช่ คือเลือกโหมดเฉยๆใช่ไหม แล้ววันนี้ต้องเจอกับ Gaster ในโหมด Hard อ้าว มาเลย ต้องเจอกับตัวละครตัวแรกก่อน ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่รู้ อ๋อ เข้าใจละ คือฉันเคยอยากจะเป็นนักร้องมาก่อนด้วยเนี่ย ได้เลย คิดว่าอย่างนั้นจริงเหรอ งั้นมาร้องกันเลย จำเพลงได้ คิรัวนะฮะ หรือว่าคาร่านั่นเอง เจอกันอีกรอบหนึ่ง ลูกศรเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ จำไม่ได้ โอเค ตาแดงข้าง ม่วงข้างนึงนะฮะ น่าจะเหมือนเดิมมั้งลูกศร แต่อาจจะมีปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ มาเลยมาเลยมาเลย แต่จำได้ว่าม็อดนี้คือแบบ กด เรียงกันเยอะมากเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เยอะมาก ครั้งที่แล้ว มาถึงตาเราแล้วใช่ไหม โอ้โห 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 เดี๋ยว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  เอ้ยต้องลากยาว อ่ะฮะ จำไม่ได้ฮะ ไม่ได้วอร์มมาด้วย โอเค ได้อยู่ได้อยู่คาร่า ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เสียงบอยเฟน เหมือนลูกศรมันเร็วขึ้นหรือเปล่า ผมรู้สึกเหมือนมันเร็วขึ้นนะฮะ ยังไม่จบจำได้ว่ามีอีก นั่นไง เวลาที่ร้องเพลงน่าจะเป็นแบบปีศาจนะครับ หยุดร้องแล้วเป็นหน้าปกติ ลากไป อ่าฮะ กรีดร้อง ได้เลยได้เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้า โอ้โหโอ้โหเกือบเกือบเกือบ อ่ะฮะอ่ะ ได้รอบนี้ได้รอบนี้ โอ้ซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้โห โน้ตจะเรียงกันเยอะไปไหนเนี่ย ซาร่าไปแล้วบื้อมาแล้วแซนแซน แซนอิง ข้างหลังยืนรอยืมใหม่นะ รอคิวต่อไป Gaster อันนี้จำได้ Girlfriend นั่งไกลเพลงนี้ โอเค มานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละจำได้ เรียงกันเยอะมากเพลงนี้ มีไหมแล้วทำไมไม่ใช้ฮะ แฟน มา ฮะ เอ้ยดูไม่ทัน โอ้ซ้ายขวาซ้ายขวา ครั้งที่แล้วที่เล่นมันยากอย่างนี้เลยเนี่ย สอนกัน ขวาซ้ายขวา นี่ขนาดแค่แซนนะ เดี๋ยว Gaster เป็นไงเนี่ย เหนื่อยเป็น mod ที่เล่นแล้วเหนื่อย ปวดแขนมาก คือถ้าเกิดเล่นเกมนี้ยืนเล่นมันจะดีกว่านะเพราะว่าแขนผมต้องวางบนโต๊ะแล้ว มันผิดมุมในการใช้นิ้วนะฮะมันเมื่อยมากเลย โอเค อืม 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 อ่ะฮะอ่ะฮะ มาแล้ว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  อืม ขวาขวา <laughs> มาเลยซ้ายขวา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 วู้ อืม ยังไม่จบ เออ อืม วู้ จบแล้วไปเลยแซนส่งไม้คนข้างหลังเลย Gaster รออยู่เนี่ย อะไรอีกอะ เฮ้ย เขาทำดีมากเลยนะ โอ้โห คือ มินิเกม ในเกมอีกทีหนึ่ง มีอะไรอยู่นี้ มี Shining Star อยู่นะฮะ อยู่บนพื้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีประโยชน์กับนายก็ตาม แต่มันได้เพิ่มความตั้งใจให้นายนะครับความมุ่งมั่นของนาย เอ๊ะ ว้าบเหรอ อ๋อประตูสู่ Gaster เฮ้ยเท่มากเลยทำดีมาก เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ Gaster ว่าไง <laughs> นะฮะ อะไรภาษาอะไรเนี่ย ฉันก็ว่างั้นแหละ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะเข้าใจ คิดเหมือนกันเลย <laughs> จะรู้เรื่องไหมเนี่ย จะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ้าวร้องเลย โว้ว ดนตรีถ้าจะเดือดเพลงนี้ โอ้โห สุดยอดฮะม็อดนี้ มาเป็นเมทัลเลย โอเค เออ แล้วเสียงร้องคืออันไหนอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงเมโลดี้ หรือว่า intro อยู่ แต่ดีที่เขามีตัวอย่างให้ดู อ๋อนี่ไง อ๋อเป็นเสียงกีตาร์โซโล่เป็นเมโลดี้เลยฮะ เสียงกีตาร์เลยอ่ะไม่ต้องปรับเสียงไม่ต้องแต่งเสียงโซโล่เองเลย โอ้โห ไอ้โน้ตเรียงกันนี่กดไม่เคยทันเลยเนี่ย เสียงกีตาร์ล้วนๆเลยฮะ แต่ผมไม่ได้ยินเสียง Boyfriend เลย ได้ยินเบาๆ เสียงหายไปเลย Boyfriend เออ โอ้โห เดือดเดือดเดือด เจอบอสของจริง รอไมค์มานาน กว่าจะได้ร้อง ปล่อยไปเต็มที่เลย Gaster โอ้โหโอ้โหมาแล้วโซโล่โซโล่มาแล้ว โซโล่ก็เท่ฮะ มามามาโอ้เรียงมาอีกแล้ว โซโล่เหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนไม่เหมือน เออเฮ้อ มา Gaster ท่อนหนึ่ง โอ้ยดูเยอะๆแล้วตาลาย <laughs> เออเรียงมา โอ้โหรัวมารัวมา รัวไม่เยอะเท่าเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้รัวเยอะกว่า อ่าฮะอ่าฮะ ลองพร้อมกันลองพร้อมกัน กลับมาท่อนแรกใหม่ฮะ เมโลดี้เดิม นี่เปลี่ยนจังหวะกลอง เออ เออเออ ยังไม่จบเมื่อยมือแล้วนะโอ้จบแล้วโอ้ปวดมือมากเลย <laughs> เฮ้ยแต่มันชอบ อะไรอีก ไม่หาย จะรักษาไม่ไว้ไม่ได้ ต้องเอาไปคืนเจ้าอิงแซน โอ้เท่มาก ตบมือให้เลยฮะมอดตัวนี้ คือตั้งใจจริงๆอ่ะ เห็นถึงความตั้งใจจริงๆเลยนะฮะ ทุกอย่างดูดีมากมินิเกมเอ่ยเพลงเอ่ยตัวละครเอ่ยลูกศรเอ่ยไม่ได้วางมั่วๆโอ้โหสุดยอดเลยครับ เอาละฮะนี่คือ X Event นะครับใน Friday Night Funkin' นะฮะ หวังว่าจะมีต่ออีกนะมอดตัวนี้สุดยอดเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ